ใครที่จะต้องตกรอบมาเอาใจช่วยพวกเขาไปพร้อมกัน
ขึ้นมาแล้วนะ
ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเสียใจ
20 วิหนึ่ง
เมื่อวานมาที่นี่ก็แอบขึ้นไปไหว้พระแล้ว
นั่นไง
ขอแล้วว่าพรุ่งนี้ขอให้อยู่
เน่ตุ๊กกี้
คะ
เธอเกือบไปนะ
เกือบอีกแล้วป๋า
เกือบอีกแล้วนะ
วิเดียวเองเนาะ จริง
นี่เธอจะขึ้นตั้งนานทำไมไม่ขึ้นเลยพ่อรู้ เธอจะขึ้นตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
หนูหลอกคนอื่นนะคะ
หลอกอ๋อหลอกคนอื่นนี่ไงเขาหลอกคนอื่น
หาตัวนานมากว่าใครวะใครมันตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่ข้างๆเนี่ย
อยู่ในกล่องนี่ไม่นั่งโอ้โหไม่นิ่งเลยอะทุกตักทุกตักทุกตักอยู่
ทานโทษนะคะ ทางกล่องนี้นะคะ ได้สวดพระคาถาชินบัญชรอยู่ข้างในค่ะสวดมนต์รอค่ะ
เหมือน
โอ้ยมัวแต่สวดมนต์ไง
มีสวดมนต์นะ โอ้ยรอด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  อีกนิดเดียวคุณได้ขึ้นคนสุดท้ายผมอยากจะบอกให้ ผมบอกว่าโอกาสเข้ารอบยังมี7เข้าไปแล้วเหลือ8 9 10 11
ลาเต้ซาลาโอมันเยอะ
จริงเหรอจริงเหรอแต่โกโก้ก็เหมือนจะเยอะเลยอะแต่มันจะเยอะ
ซาลาโอมันเยอะ ยังไม่ไหวคาริสา
ยังอีก
พี่เต้เชื่อน้องดิ
โกโก้ครับ
โกโก้อะเยอะสุดแล้วโกโก้อะ
แต่มันสั้นนะมันเยอะแน่เลย
มันเยอะสุดผมว่านะฟังใครไม่ได้หรอก ฟังคาริสาดีกว่า
กี่อันโกโก้กี่อัน
โกโก้น่าจะ
ผมว่า10อะแต่ว่าไม่ถึง13
14
14 อัน
มากกว่า 13 นะคาริสาจะเข้ารอบแต่ถ้าอยู่ในเลนนะ
โดนเอสเปรสโซ่
8 9 10 11
จบเลย
โกโก้ครับ อันนี้เป็น
ทำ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 
เลขหนึ่ง
หนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้ว
อยู่ต้องรอดอยู่ต้องรอด
หนึ่งมาแล้ว
เหลือ11
12อ่ะ11 12
โกโก้คือ
11 12
14